โอเค
โอ้ไม่ตึงเท่านี้กูบอกแค่เลยสัส วิ่งยิงเรีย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 
อ่า hostage อยู่ห้องหนึ่งเหรอ เป็นหนึ่ง hostage อยู่อยู่ชั้นไหนน่ะ
ใหม่ดัชชี่ไบโอรสแพชชั่นฟรุตและพรุน
กูอยู่ชั้นสองแล้วติว
อร่อยลองเลย
โอเค
Fortify the area.
hostage อยู่กับกู hostage อยู่กับกู ว้าแย่สัตว์เลยเว้ยติวชั้นเนี้ย ชั้นเนี้ยมันมีหน้าต่างเว้ย เฮ้ยติว ชั้นโอ้โหเย็ดแม่ไม่ไม่ตรงห้องมึงมาห้อง hostage ดิแล้วมึงจะรู้เลยเว้ยงามไส้สัตว์เลย spawn kill ได้อะ กล้าพูดเลย
Hostiles are moving in.
เออมึงดับไฟได้เปียกก็มาเลย โอเคไม่มีใคร spawn ตรงนี้ รอดตกทั้งหมด เชี่ยเราต้องตึงแบบนี้จนถึงชนะครบห้ารอบเลย กูกู กูดู hostage อยู่ มันเอามันไม่มันเอาไปไม่ได้ไงนะ อ่าเห็นละเห็นละเห็นไฟไฟฉายนี่ อ่าตรง queen มา queen มา queen area มา โถงกลางอะโถงกลาง ยิงกล้องทิ้งไปแล้ว
โอ้
กูอยาก hostage อยู่ติว มึงดักทางทางทางเดินได้ไหม เฮ้ยเชิด บุกเข้าห้องมาแล้วติวบุกเข้าห้องมันมันกูโดนอ้อม มันแก้มันแก้มันแก้ระเบิดแก้ระเบิด อีกตัวนึงแก้ระเบิดอยู่ติว สวย มึงเห็นเพื่อนตายในห้องแก้ระเบิดเหรอ มึงรู้ว่าทางนั้นมันเข้าได้
เกม เกมเครียด เกมเครียด
มันสามต่อสี่อ่ะตี้
เกมเครียด
เหี้ย เป็นเป็นสี่อ่ะ มันเอา night vision ไปยังยังรู้สึกว่าได้เปรียบอยู่